มีนะ
เออเมื่อกี้เนี่ย เราก็มียาหม่องอยู่เดี๋ยวก็ทาแล้วก็ได้ทา
เสียงอะไรเสียงอันนี้ชาร์จใช่ไหม
ใช่ครับ
ดึงออกเลย
เราไม่ชาอะไรเนี่ยใช่ป่ะ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ชาอยู่
ไป ไปมามาแกงกลางคืนไม่ใครกล้ามาหรอก
โอ้โห ปลายทางไม่มี
อืมไม่มีแล้วบางบางนาคีนาคารจริง แต่เวลาแกออก ตอนแรกก็ออกไปเขาก็ขับรถออกไปเขาไม่ได้เดินออกไปนี่นะ <laughs> เนี่ยไฟเนี่ยเนอะ
โอ้เดินไม่กล้าเดิน
เออถ้าใครไม่มีนะเดินโอ้โห เอ้ยจริงนะ บ้านอื่นไม่มีเลยนะไม่มีใครมาปลูกข้างนี้ มันแย่งหินลงมาแต่ว่าถึงนี่ก็เป็นนั่นนะเจริญเหมือนเป็นไทย
แถวนี้เป็นที่ของแกหมดเปล่าไม่หมด
แค่หมู่บ้านนี้แค่ตรงนี้แค่วังนาคี
สิบสองไร่
สองไร่ของวังนาคี คือบ้านหนึ่งเขาอยู่ใกล้ๆกันนี้ไงรั้วเงี้ย ใกล้กันอยู่ ลึกเข้าไป แล้วก็ปล่อยแบบธรรมชาติ ตาย เดี๋ยวมาอย่างนี้เนี่ย ร่างทรงหรืออะไรเงี้ย บ้านช่องหรืออะไรจะเป็นดูเงี้ยน่ากลัวน่ากลัวใช่ไหม ทุกที่เนี่ยไม่มีนั่นหรอกแต่ ลุกอัดลุกนั่นไม่มีไม่มีแบบโล่งหรอก อะไรก็รู้ของอะไรเต็มไปหมด ตรงนี้ก็จะอยู่แบบส่วนตัวส่วนตัวแบบ ลึกลับลึกลับ นี่เนี่ยสมัยเด็กๆอยู่บ้านแล้วถนนก็อย่างเงี้ยเดินได้เนอะ มันนอกมันนอกเนอะ แต่พอมาอยู่กรุงเทพนานมันก็เริ่มแบบไม่กล้าเดินเท่าไหร่
วังเวง
วังเวง เมื่อก่อนเด็กๆเขาก็นอนเนินๆเนี้ยมันจะมีถนนดินเดินถนนดินเนี้ย
ปากกามาป่ะเนี่ย
ฮะ ปากแม่เขา เหมือนไอ้นั่นไอ้นั่นอะเหมือนไอ้นั่นอะแป้งตางูเห็นไหม
อือฮึ
แป้งตางูเขาบอกแป้งเย็นตางูไอ้นั่นเขามานั่งนึกโอ้โห เอาเทตรงนั้นเลยนะ เทใส่หำเลยนะแล้วก็ปาเบียร์อ๋ออ๋อ
เย็นสบาย
ร้อน <laughs> ร้อน ร้อนจริง มันไม่เย็นมันแบบโอ้โหแบบ วูบวาบเลยอ่ะ ปากมันจะเย็นนะ
มันเย็นจุกเลยอ่ะ
เย็น แสดงว่า เดี๋ยวต้องไปเปิดขวดใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวต้องไปเปิดขวดใช่ไหม
สิ่งแรกที่จะทำเลยคือ
เปิดขวด
ซักผ้าก่อน
เออว้าว
อาบน้ำซักผ้าก่อน
แล้วก็เปิดขวด
พรุ่งนี้เรานอนนี่อีกคืนไหมครับพี่หรือว่า
ดู
ดู
ดูก่อนดูเหตุการณ์
เย็นนี่ก็อาจจะตี พักเหนื่อยแล้วก็อาจจะ คืนอาจจะตีกลับไปดูก่อน
งานนึกวันอาทิตย์อ่ะ งานสัญญาวันกลางคืนอ่ะ
เฮ้
งานสัญญาวันอาทิตย์กลางคืนอ่ะ
อาทิตย์
สุพรรณเหรอ
อืม ไม่ดูงานมันได้ได้เยอะขนาดนั้นเรียบร้อยตรงไหนเพราะเราต้องการให้มันเก็บให้มันนั่น วันเสาร์
มีเสาร์
เช้าเราก็เช็คเอาท์อะไรขึ้นรถไว้แล้วก็
อืม
พอทิ้งไว้ที่บ้านแม่เขาได้แล้วก็กลับมา เหนื่อยล้างไงก็เอาน้ำมาท่าแล้วก็ เผื่อออก เดี๋ยวต้องดูหน้างานมา
แต่ฝนไม่ตกก็อาจจะ ยังดูน้องอยู่กับเรานานนานขนาดไหน พวกลำเนอะ ถ้าอยู่ทั้งวันก็ เดี๋ยวบอกมา มาแล้วสองชั่วโมงกลับแล้ว <laughs> เล่นรับชุดเล่นลำชุดสีเขียวเลยเถอะ